ฉันน่ะเป็นกินนารี
หนู
แต่เธอเป็นขิงขาก
หนูบ่ได้มีปีกเด้อ
โอ้
เดี๋ยวจะมาหาว่าเจ้าของเป็นน้องกิน
จินยัง
กินกินหมาโน่นน่ะ
<laughs>
เหลืออยู่หนึ่งบอสองบอสามบอสี่บอ ห้าบอ จะปล่อย
ก็ซื้อสิบเดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดี FC นิลุย
สวัสดีค่ะ
ชาแนล นะคะ
เป็นอย่างเนี่ย
เอาหน่าคือเป็นทังสันมาไกลๆกล่องกันนะ
เป็นอะไรมันเป็นเท่าๆบ่เอาขนาดนอน
เออ
พักผ่อนไม่เพียงพอนอกข่าวน้อย
ขึ้นสิพักผ่อนมาเพียงพอ
<laughs> นอกน้อย
นอกข่าวหน่อย
ยุ่ยยุ่ยอย่าป่า
พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่พาไปงาน
เป็นอย่าง
อันว่าสิขึ้นเต้ยบัดสุดท้ายนำมาสั่นมึงสิขึ้นอยู่ว่าเออขึ้นอยู่ว่าสั่น ไปเจอขาวหน่อยแม่โยโกะ
สองเบรกใหญ่ๆอีห่ามึง
ลงกับหม่อง นอนสาบงาบอยู่เขายังให้ดมกับบ่ตื่นแพ้เหลียวสินงุ้มหัวกับบ่ตื่น
ลงอีหลี ตาย อีหลีบ่
เออ
แต่งหน้ากูสุดเลียดเพิ่นมาทักมาหาจ้ะแม่คอยแต่งหน้าให้สวยอยู่บ่เพิ่นว่า
กูอัน
สวยแม่มันหยังนอนตัดจะมี
กูย่างเอาไปให้อยู่อีกว่ามันถือกบถือรถเหยียบเฮ็ดเอเดียดอยู่
โอ้ไปหลายสู่อีหลีบ่
แม่นตัว
นอกขาวหน่อยแม่ยกโกะมื้อคืนนี่สองเบรกเงี้ยขาวหน่อยค่ายออกเพิ่นอีห่ามึงจะมันลงใส่เพิ่นคัก
ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะกสิสั้นแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องขากำลังสิพาเมลี่ไปเอาลูก
เอาบรรดาลูกๆไม่พอต้อมเลี้ยง
บรรดาลูกๆแม่นอีหยังกะจังไปเบิ่งกันนะคะว่าลูกเมลี่เป็นหยังเป็นหยังแน่
เพิ่นสิเดาออกอะไรยุ้ย
เดาออกก็สิเดาออก
อ้ายมึงอย่าถามเพิ่นผ่านหน้าจอรถนี่
ถามไปว่าหน้าจอเดาออกอยู่พี่น้องว่าเป็นหยัง
เพิ่นตอบขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดอะไรเฮ็ดหนังใด นะ
โอ้ยอยู่มาหาเห็ดโอ้ยทางคือแคบแท้ อีกไกลบ่เนี่ย
โอเคนะคะอันตอนนี้เมลี่ก็มานอนกับนิลุยมาอยู่บ้านนิลุยกับสีมาถ่ายของถ่ายคลิปน้ำนี่แหละพี่น้องแล้วก็มาถ่ายงานถ่ายอย่างเนาะมีการมีงานทำใครก็อยู่บ้านซื่อๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนมาดูแลคุณยายแล้วใช่ไหม
แมนเจ้าค่ะ
กะเพิ่นกสิได้มาทำงานเนาะ กับเพราะเดี๋ยวมีเงินใส่เวลาขายแจวกสิได้มีเงินอันกะเฮ็ดแจวกะได้
ตำแจ่วยั่วๆ
ค่าแรงตามแจวจังใด ฮึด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 
แต่สิตำแจ่วยั่วๆยุ่ยยุ่ย
ชำนาญอยู่ดอกตำแจวเจ้าของดูอยู่
อุ้ยสาตัวนี้อนุดาต
สาอนุดาตกินนารีจะมาลงด้วยนี่
เขาจะมาลงอยู่วันน้อยคือเป็นจะถ่วมหัวยืนมือบ่หอดแต่ยุ้ย
ฉันน่ะเป็นกินนารี
หนู
แต่เธอเป็นขิงขาก
บ่ได้มีปีกเด้อ
โอ้
เดี๋ยวจะมาหาว่าเจ้าของเป็นน้องกิน
จินยัง
กินขิมหมาโน่นน่ะ หนูไม่ได้เป็นดอกกินนะนี่หนูเป็นกินขิมหมา โมโหแห้งปวดบรรดาศีรษะอยู่เนี่ย
ยังคือว่ามันด่าศีรษะ
อ้าวปวดหัวเนาะ
ปวดตัว
นักหัวตึง
สิว่าหนักอยู่ตัว
ศูนย์ โอ้ยยุยเบิ่งติละหนาว่าไล่คือเอียงนี่คือไล่คือนักเสะดาวนี่นาคนนั้น
มันก็นกขาบใช่ปะเนี่ย
โอ้
โซเฟอร์นะคะ
นี่ครับนี่ครับ
โซเฟอร์เป็นแห่งอยากไม่ลี
อย่าว่าเถอะ
เอา
หนู
โอเคนะครับพี่น้องคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูฟาร์มแล้วก็จะไปเอาลูกสาวเมลี่มานะคะ
เจ้าค่ะ
ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะเดินทางไปพี่น้องขา เมลี่อย่าหลงโดดทางเด้อ
ยุยยุย
โดดรถลงไปนี่ขึ้นมาได้เด้
ทางจะกิโลก่อน
ทาง4 กิโล
จะใช้เวลาเดินทางตั้ง1 ชั่วโมง
จากชั่วโมงสั่น
เป็น5 ชั่วโมง
เอาก็สิไปดนแท้
เอากระเบื้องทางแน่นอน
คูณเท่าไหร่ก่อน
โอ้ยคูณร้อยรถเนี่ย
ได้สิคูณร้อย
เอาระยะทาง4 กิโลแต่ว่าคูณไปร้อย นะคะเพราะว่าเบื้องบนทางเนี่ยโซฮอด บอกเลยว่าปีหนึ่งกับบ่ฮอด แล้วจะเป็นทางแนวนี้
เมื่อสมัยทางจังสี่ละเด้ซุมื้อนี้
นี่ดี
เบิ่งทางไปพี่น้องขานี่ตนลูกสาวข่อยครับ
ยอกจนใส่สิออกเลย
ยอกธรรมดาดอกเพราะว่ากบมันเคยโดด
ยุยยุยโดดกับหยอกกันมาคือกัน
เอาบ่
เนอะ
อาศีเน็ตบวกซะแล้วก็จอดเก็บรถนะคะ ทางกำลังไปนะคะ
เป็นตะบี้อยู่เนี่ย เป็นตะบี้อยู่ดิ
ครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้ฮอตแล้วพี่น้องฮอตแล้วนะครับผม โอ้ ปลูกกูแนวตัวนี้ เฮ็ดกูแนว
สวัสดีค่ะ
ฮอดแล้วสวัสดี
เอาก้อนหันว่าสิมากี่จมยังใส่กันมี
ค่ะ
ไทยยัง
จมทางมา
โมแมนดอกตอนไทยมากี่ตอนเปิดกี่ จมมีว่าไทยมาหาเพิ่น พอเลย
จมทางแม่
อืมอืมอืม
เอามาค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
เอามาค่ะ ดีค่ะ
โอ้ยสีเสื้อมาตัวนี้
เอ้ยอย่ามาเฮา
ได้กันยางมากกันนะ
กินอยู่
เอออย่าเฮาสวบรวด
กำลังหัดยางค่ะ
ว้าย เกือบที่แลนแล้วแม่ อย่ามาอันเรียนบ่ทันเด้ออย่ามากัดเด้อ
อันนี้อาจารย์นะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์กับผู้ให้ได้หนาดำดำ
อาจารย์ผู้กกผู้เข้าสอนเสริมสวยสมัยตะกี้ อันกบอยู่ไซกับมี่บ่อยากได้อยากมาอุดหนุนอาจารย์นะคะก็เลยอยากมาเอากับอาจารย์นะคะอย่างนี้เศร้าเฮ็ดเสริมสวยหลานบ่
บ่เศร้ามีคือเก่านักเรียนนะเข้ามาเรียนคือ้เก่า
โอ ยมาเฮ็ดอันฟาร์มกบฟาร์มป่านาเขาฝ่าเบิดเราไปตะลิโตนอาจารย์ข่อยได้เนาะ
อีหยังเพิ่นนั่นว่าอัน
อุ่น แฟน
ว่าอันเพิ่นนั่น รางวัลเพิ่นน่ะ
เออนั่นสวยรางวัล
รางวัลการันตี
มาตะกี้ประกวดทรงพระงามประกวด
ผลพี่น้องรางวัลบู๊หลายๆ
เบิ่ง
ได้ขึ้นประกวดน้องเขาอยู่บ่นั่น
โอ้ยเบิ่งหน้ากูติล่า
ว่า
ได้เขารอบน้องเขาจะเคยอยู่บ่อาจารย์คะเนี่ย
เบิ่งหน้ารอด
ได้เขากระตกรอบบ่
เอา ว่าลูกสาวคนละผู้ดีกระดอก
ขนมเขียบกุ้งมาตะกี้
ไปเบิ้งที่ละลูกไปเบิ้งไปอาจารย์พา
ไปเบิ่ง ฟางกบ
ไป
พูดนะนี่เจ้าอยู่
ได้ไปพันไหมเหรอครับเดี๋ยวนี้ไม่พันห้องหยังใส่อันนี้
พวกอาจารย์ที่ใส่ของกบหน้าเลยสั่งเขา
เออ อุ้ยกูคนนี้
อันพันนี่บ่ครับท่านนี่
อยู่ บ่เอาพันนี่พันนี่บ่
โอ๊ย
กบเท่าตัวนี้
กบเข่าสอง
แต่อาจารย์คะ
อัน น้องไหน เอาทานก็พอในลูกสีลูกมาเด้อแต่มาอยากมาได้พอดอก
ไปได้บ่ล่ะลุย คือไปเฮ็ดไปเด็บไปเฮ็ดยันนี่
อย่าดิ
เอาจับดีๆ
เสียเด้ออย่ากัดผู้ขาเด้อผู้ขาแห้ง
อย่าเฮาอย่าเฮา
เสียด้วยโอ้ยน้ำ
ขาลอย
กัดแล้ว
หน้าเนาะ
ยืนนิ่งนะเตี้ย
เอะ
คันหมามันกัดคันหมามันกัดมันบ่เฮาดอกมันสวบโลด
กัดแล้วยืนนิ่งแล่นบ่ได้คือหมู่เด้
เพราะว่าสิว่ามาคำปานนี้
อันไปงานรับเชิญค่ะอาจารย์เมื่อคืนห้องกระตือน
โอ้อันดอกกระเจียวก็มี
บ้านมืออื่นจะไปหาทายงานรีวิวบ่ค่อยได้อยู่ตัว
มาบ่ท่านดอกกระเจียวหลายๆเนาะลูก มันว่าหันมันออกหลายๆโอ้ยมันกินอันนี้มันจะแก่
บรรยากาศ
ดินมองใดพังมองหัน
บ่ล่ะ นี่เดี๋ยวลูก
กัดกบใหญ่ซะเนาะ
แม่เอาเงิน
โอ้ใส่
ยุ้ย
ให้อ้ายแล้วก็แน่นั่นเงินในกระป๋องแล้วนั่น
เบ็ดไหม
อันนี้พัดอันนี้ใส่
แม่นแนว
ถามใหม่แล้วโลด
ใดนี่ อาจารย์คะนี่ใส่ใดเนี่ย
อันนี้ได้เดือนกับอีก2 อาทิตย์
สวัสดีค่ะ
สวัส ดีค่ะ
เดือนหนึ่งบ่ค่ะนี่
ครับผม
อันนี้ขายเป็นโลบ่รุ่นนี่
ใช่โลละ100
โอโลละร้อยมีทุกรุ่นนะ
แมน
โอ้เฮ็ดดีแล้ว
เอาหยังเกียร์นี่
หัวอาหารตัว
หัวอาหารมัน
หัวอาหารปลาดุกบ่หรือหัวอาหารกบ
นี่เพราะตะเปียนน้ำมือว่านนี่เห็นบอกน้ำมันโดนหัวอาหารมันกัดแดงมันกัดเริ่มมีกินเขาต้องเปลี่ยนมือต้องมือ
เปลี่ยนน้ำตลอดปะคะ
อันนี้เอามาให้ผู้อันนั้นก็บ่ฟังดอกก็สิมาเอา นี่เจ๊กสิก็เอาแต่ว่ากบมันซื่นถามว่ากบนี่คือผลของการนี่คือกบมันจะกินกัน
กิน
กิน
ระวัง
กันนี่
กัน
ดีๆแม่มันจะกัดกันลูก มันไปมันสิกัดกันไปถ้ามันบ่นี่มันก็บ่เป็นหยัง
ตัวไหนไงบ่ท่านกินกันบ่
แม่น มันก็กินกัน
อุ้ยคอกหนูบ่ใหญ่เป็นไดเด้
เลิศเนาะ
โอ้ยไม่เป็นไร มันใส่ได้
ถ้าขยายบ่
คอกหนูซ้ำนี่ล่ะ
จำนี่บ่
ทำนี่ละ
มันที่ละลูก
ซ้ำนี่เลี้ยงจักเท่าไหร่นี่
อาจารย์เอาโลกนั้น2,000ก็ได้แต่ว่าอาจารย์ก็ตาขายไปน้ำเลย
อืม พอดีล่ะหนูสิไปใส่พันหา
นี่อันนี้
อันนี้ไปได้บ่น้อยไปได้บ่น้อย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นอย่ามาได้อยู่เด้อมันเละ
เอาเบิ่งฮอดซ้ำนี่ล่ะ อันนี้อันซ้ำใดนี่
ไปซ้ำยังไป
นี่แหละที่คัดออกไปให้นั่น
อ๋อ
คือว่าสิเอาไว้ก่อนจัก2 มื้อจังสิปล่อย
นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แม่นตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่น
มันสิมีกบรุ่นหนึ่งตัวใหญ่ๆหนังย่นๆนั่นแบบนั้นสัตว์เป็นตาย่านบ่เป็นตากิน
ไม่อันนี้มันสิเป็นสายพันธุ์กบหน้าลูกมันสิเป็นสายพันธุ์กบหน้าหลายมันสิบ่เพราะอันนี้เลย เห็นไหม โน่นบ่อโน่นบ่อโน่นได้เดือนเดียวนะเห็นไหมนะ เดือนก็อีก30,000
โอ้หลายหลายหลายไปได้ดูไป พี่น้อง
เหลืออยู่1 บ่อ2 บ่อ3 บ่อ4 บ่อ5 บ่อ จะปล่อย ก็สิอีกประมาณ20,000กว่าตัวนี่แหละ
หลายหลายหลายพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงบักหลายหนึ่ง
ว้าวยี่ได้ปลาเขากระไรตัวนี้ว่า
เลี้ยงไว้หลายแรง
ใส่อันปลาคอเลี้ยงอยู่พุ่นบ่
โน่นปลาคอมีแต่ตัวโอ้ยปลาคอแห้งตอนซ่อน
บรรลุจุบจับเลยเหรอคะ
ปลาคอนี่ปลาคอหน้าบ่มาเลี้ยงหรือปลาคอ
บ่เข้าไปซื้อปลาคออันเขาเลยเพราะว่า
ไปเอา
โอ้ปลาคอนี่เป็นปลาคอพันธุ์ปลาคอมัน
มันต้อง ใส่ฮอร์โมนในลูกปลาคอเลี้ยงเลย
เอาน้ำไปเอาปลาคอนำ
ปลาคอนะ
มีบ่ปลาคอเอาปลาคอนำ
ปลาคอบ่มีอาจารย์ซื้อมาเลี้ยง
บ่
อาจารย์ก็สร้างเขาจังเอาทันอันนี้ลูกพิษก็มาก็ว่าอยู่ว่าหันเพิ่นอยากได้นำ มีแตะกบเบิดนี่พวกนี้
กบอ้อยจ้อย
อีก 2-3 มื้อก็สิปล่อย
ตะกี้นั่นบ่
ปล่อยเอาไปลงทุนบ่คะอาจารย์บัดนี้
อันเป็นสาวเสริมสวยผู้บักงามหนึ่งเดียวนี่มาเฮ็ดฟาร์มกบหน้าเขาฝ่าเบิดล่ะ
อ้าว
กะสวยคือเก่ายังมีความโค้งของความสวยอยู่
เนาะ <laughs> ลูกไอ้ลูก
อีแม่มึงคือไปให้ปาก
เอาบ่ได้เบให้อาจารย์มึงว่าเว้าตัวทิพย์ตัวเด้
เทิงเบปากเทิงเมาบ่
อ้อแม่นี่หลีอาจารย์อีนี่มันบ่ค่อยอันนี้เด้อ
ว้ายอาจารย์มาว่าบาปลูกหนูเอามาว่าบาปหนู
ไปวัน ไป ค่อยๆย่าง
อ่ะไปหนูจะ
พูดแหละ
ป๊าด
ของเจ้าของจักหน่อยประมาณเดือนกว่าเจ้าของก็ได้แนวนี้
จะอ่อนเนาะ อันนี้ตั้งเดือนก่อนอาจารย์เดือนกว่า
เดือนกับอีก2 อาทิตย์
อยู่ในป่าเขาแบบธรรมชาติเลย
แม่นถ้าเลี้ยงธรรมชาตินะมันเวลาเขากินเขาก็บ่ได้เอียงบ่ได้ตื่นบ่ได้หยัง
เพราะน้ำมันจะไทยเท่ไปมันบ่ล่ะตัวนี้
เขาจะมาจากไต้เอาบ่อันนี้อาจารย์
โอ้ไก่ก็เลี้ยงตัวนี้ไก่ตีบ่ครับ
ไก่ไข่ไข่ก็มี
บ่เนี่ย
บ้านไก่ตีเว้ยมักแต่ไก่ตีแล้วผม
ไก่ตีนั่นเราบ่เลี้ยงเราเลี้ยงแต่ไก่บ้านแล้วสินี่กับไก่ไข่ อ้าวปลาละลาย
เที่ยขาเที่ยดากเที่ย
จักหน่อยนี่เรื่องเขาเนี่ย
โอ้ พี่น้องกิจการเพิ่นหลายครับผมหลาย เลี้ยงปลาพร้อม ที่กว้างดีหนทางเลี้ยง
เอาปลาตะเพียน
ส่ำบ้านสวนเรานั่นล่ะ ที่กว้างขวาง
เพราะว่าปูแล้วปูกับไอ้ตะเบน
อาจารย์มานอนอยู่หน้าพี่บอก
อาจารย์ก็อยู่พี่เนาะก็มีเบิดทุกอย่างเนาะลูก
แม่อยู่มีไฟฟ้ามี
มันไปยังจะติดแอร์ไป2 ตัว 3 ตัวเลยอยู่หน้าก็ได้
โอ้แบบดี
ฮะ ก็พ่อตักมาบ่อไหนนี่
ทักมาบอไอ้ติดแหนแดง
นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอากะละมังมาเร็ว มายืนมาพี่อาจารย์จับ
อันต้นไม้ก็มีอันก็มี
แมนพันธุ์ใหม่ก็มีครับพันธุ์มะม่วงมีทุกพันธุ์เลยมะม่วง
ม่วงบักไอ้นี่
บักเขีย
ผมมาลอง เดี๋ยวผมว่า
รถไหนล็อก
มี
ไปเฮ็ดให้เราเบิ่งเลยน่ะลูกพิษก็อยากได้มาว่าหันก็ได้
ลูกพี่ก็ยังได้บัดนี้ผมลองซื่อๆลองแล้วมันโอเค
เอาไปเลี้ยงรับประกันอาจารย์สิบอกว่าคือรับประกันบ่ต้องห่วงว่ามันสินี่มันแข็งแรง
อะไร อิหยัง
เปิดกุญแจกันนะ
บ่ล็อกไอ้ล่ะ
นี่พัดไปให้คู่กันกับแม่
มาเปิดข้างหน้าล็อก
ใครสนใจนะกบตัวละบาท
ผู้ใดอยากได้มาเอานะคะอยู่บ้านหยังก็ค่ะ
บ้านดอนหวายตำบลโนนเปือยอำเภอกุดชุม
บ้านดอนหวายค่ะ ตำบลโนนเปื่อยอำเภอกุดชุม
ไม่ถึงทางเด้อ
ไม่ถือทางเด้ออย่ามาผิดทางเด้อลงโอ้มันอย่ามามันถือทางเด้อ
เอามาจากกะละมังลูก
กะละมังเดียวค่ะ
โอเคได้เพราะว่ากะละมังมันใหญ่
ผู้ใดอยากได้ก็มาเอานะคะสนใจมาเอาได้ถึงฟาร์มนะคะ
ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะก็หมดแล้ว
ฮอดสิ้นเดือนกับเบิร์ดแล้วบ่ค่ะ
แมนลูกแมนเพราะว่า
เบิร์ดนาหวกบ่
แมนหวกไม่มีแล้วหวกมันแพงนี่อาจารย์เอามาโลละ300หวกสำหรับเลี้ยงกบเด้บ่แม่นหวกกินปี
ต้นนั้นนี่บ่แม่นบ่นะ ต้นก็แม่นบ่
มันเป็นสายพันธุ์กบหน้ามันบ่ค่ะ
แมนอ่ะ ใช่เขาจะชอบกบอันนี้บ้านเขาเข้ามาเขาที่ถามว่ากบหน้ากบดำบอข้างเขียวข้างเขียวเบิดกบ ก็ต้องห่วง
คันมันกบเลี้ยงมันกับกบเลี้ยงต่างหากมันบ่ค่ะ
ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ก็ข้างเขียวกันยามเช้ามากดออกก่อน
โอ้ย
อีนี่ก็ข้างเขียวด้วยค่ะอาจารย์ยามมื้อเช้านี่
นี่มือเศร้ามากเขียวเหี่ยวเหี่ยว
กบเผาตัวนี้
เขียวหนวด
ยุ่ยยุ่ยยุ่ย
อันนี้เป็นอาจารย์ของนิลุยนะคะเพิ่นมาเฮ็ดอัน บ้านสวนมาอยู่หัวไฮป่ายหน้าเป็นโรจนา
ตามหางอปลาบ่
ตามหางอปลางอปลาก็ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
งอปลาก็ได้แล้ว
งอปลาเพิ่นเป็นตาแสบอยู่ได้อาจารย์ก็ได้
นะ
เอ้ย
บ่แสบอาจารย์มาสิเอาอาจารย์นี่ลุยคักๆได้ดัน
ว้า ทอดแห้งด้วยอันนี้นั่น
บ่แสบอาจารย์มาสิเอาอาจารย์นี่ลุยคักๆได้นั่น
เออ
ฮอดจังไรมีแต่ติดตามไปซื้ออาจารย์มีแต่กดนี่ คือฮอดหลาย
ผู้ใดอยากได้นะคะสนใจก็มาเอาได้นะคะ อยู่บ้านดอนหวายเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลมาเอาได้เลยนะคะ กบสายพันธุ์กบหน้านะคะตัวสีดำ
สายพันธุ์กบหน้าเด้อบ่แม่นกบไอสายพันธุ์
มัดจำนี้ได้โหลดอยู่บ่แม่
บ่ออกเหลืองบ่ออกขาวบ่ออกทองพวกนี้
มัดสองรอบเลย
เอามามัดมามัดมามัดให้มันได้
แล้วก็เวลาเขาเลี้ยงมันกับ
มัดสองรอบเนี่ย
มันสิบ่นี่เลี้ยง
เอามาหมุนอี
เกี่ยวมาพี่
ง่าย
กรอบนึง
นะอาจารย์อีกรอบนึง
เลี้ยงง่ายเดี๋ยวอาจารย์มัด
มัดสองรอบ สูง ต้องเรียบร้อยแล้ว
พันไม้ก็มีพี่น้องพันไม้อาจารย์ก็เอามาขายนะคะ มีทุกพันธุ์นะคะหลายอย่างหลายอย่าง
มีหลายอย่าง
ผู้ใดจากเฮ็ดบ้านสวนเฮ็ดหยังกลับมาเอาที่นี่ที่เดียวมีจบครบที่เดียวนะคะ
ไปยกขึ้นไป
เอามา
โอเค
เอาลูกๆขึ้นรถกัน
ไปเอาไปคืน
ไอหัวอาหาร หัวอาหารนี่ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาตัวอย่างให้นะ ให้กินตัวนี้ก่อนเด้อ ให้กินตัวนี้ก่อนประมาณจักเบิดจัก2 ถุงจังเริ่มเป็นหัวอาหารใหญ่ ต่อเปลือก
โอ้มันเป็นหัวอาหารครบโดยตรงมันมาค่ะ
ใช่ตัวนี้มันจะเป็น พวกนี้มันต้องใส่โปรตีนหลายหัวอาหารพวกนี้ไฮเกรดนี่มันจะเป็นหัวอาหารโปรตีนหลายที่สุดของกบของป่าของหยังถ้าให้กินตัวนี้แล้วใหญ่ไว สมบูรณ์
อืม
แล้วก็ จะ เดี๋ยวอาจารย์ที่เอาให้ไปขายให้ไปสักก่อนเพราะว่าฉันซื้ออยู่หันมันจะ150แต่ว่าอาจารย์ต้นทุนอาจารย์มา140 บาท ต้องกินเบิด2 ถุงจังเปลี่ยนหัวอาหารเม็ดใหญ่เด้อ
ครับ
นั่นแหละ
เอามาสองถุงครับ
เดี๋ยวอาจารย์ เพราะว่าคือความหมายอาจารย์หันเอาไปเลี้ยงเขาสิเอาหัวอาหารมาไว้ลูกค้าพร้อมรถเพราะว่า
อาหารปลาน้ำจืดกินเนื้อ
มันจังเวลาเขาเจ้าไปซื้อเองเขาเจ้าก็ได้แบบนี้เวลาไปเลี้ยงแล้วผู้ลางคนก็ว่าคือนั่นไงแถงสินะ
จ้า
มันต้องโปรตีนสูงเขาไปพวกนี้เฟซเขาขายกัน
อันมึงกินของมึงกินยังไง
กูกันกินข้าวคือกันนี่แหละตอม
เอามาอีกถุงหนึ่ง
เอาไปสามบอก
เป็น3ถุง140เป็นบ่
แมน
3 4
สองถุงพอแล้วก็เปลี่ยน
สองถุง
ไม่ต้องให้กินเยอะลูก
3ถุงบ่ได้บ่
โอ๊ยทำไมจะให้กินเยอะขนาดนั้น
<laughs> เปลี่ยนใส่ตัวไหนบาน
ย่านมันไม่ใหญ่
นี่ตัวนี้นะ
เอาตัวเปลี่ยนมาที่ละยุ้ย
อยู่ร้านไอ้นั่นร้านไอ้ มีสุกอ่ะไทยเจริญน่ะมีขายเออ
ขอเอาตัวเปลี่ยนไปที่ละจะเอาน้ำเลยอยู่บ่
จังไทยมาเดี๋ยวอาจารย์จะไปซื้อเอาเป็นสอบอยู่หันมันจังคุ้มค่าลูกอย่ามาซื้อเป็นโลไปซื้อเป็นสอบ
โอเค
สอบละ610 บาทแค่นั้นเด้อห้ามซื้อเกินนี้เพราะว่าอาจารย์เคยซื้อซ้ำนี่ บอกคนเลย
อาจารย์บอกให้มาซื้อ
ใช่
อย่าซื้อ
ราคา 600 บาท
คนเคยมาซื้อใช่ 610 บาท
อ๋อ
10 บาทอาจารย์ว่าไปเอากับอาจารย์
ได้เลยค่ะ
ที่สวนนะมา
ได้
ไป
สิบอก
เลย
มาซื้อผ้าแม่ลีมาซื้อลูกสาว
มาเอาลูกสาวไปไว้เด้ไปไว้เลี้ยง
เบิ่งเด้อลูก
อาจารย์เพิ่นแถมไม่ได้บ่ได้ซื้อโอ๊ยไปอยู่
ลูก
<laughs> ซื้อน่ะตัวนอกของซื้อของขายมันอยู่ไปด้วย
ของซื้อของขาย
เขาต้องซื้อเขามาอุดหนุนอาจารย์เก็บขึ้นรถเดี๋ยวอาจารย์จะไม่ให้
จ้า
อ๋อ <laughs> โอเคนะครับผู้ใดสนใจอยากได้อยู่บ้านดอนหวายเด้อค่ะมาเอาน้ำอาจารย์ได้นะคะพันกบนะคะแล้วก็พันไม้ก็มีนะคะพี่น้องค่ะ
เราบอกมันจบแนวดอนไหวตะบนอย่างกันเนี่ย
ตำบลโนนเปื่อยอำเภอกุดชุม
อำเภอกุดชุม
จังหวัดยโสผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมา FC นี่ลุยกันหลายนี่แถวข้ามมงไคแถวหยังนี่มาเอาได้แถวบันโซกแถวหยังอยู่ใกล้ๆนะคะ
เบอร์โทร
เบอร์โทร 0647159329
ขออีกรอบหนึ่ง
เบอร์โทรยังก็ค่ะอีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
0647159329 ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ